คำว่าพอเพียงเนี่ย ถ้าใช้เป็นจะมีความสุขอย่างมากมายมหาศาล มันเป็นความสุขที่แท้จริง เราพอกับพอดีเราใช้สิ่งของที่เรามีอยู่นี้อย่างพอดีอย่างโดยเฉพาะชีวิต ชีวิตอยู่อยู่ยังมีความพอดีมันจะมีสุขสุขมากๆ ถึงเราจะรักอะไรสมบัติพระสถานรักพี่พ่อแม่พี่น้อง ข้าวของเครื่องใช้รักมากมายขนาดไหน สักวันเราก็ต้องจากไป แต่ก่อนที่จะจากไปเราทำยังไงที่จะอยู่ให้อย่างมีความสุข และปรัชญาการอยู่อย่างพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนั่นแหละ จะเป็นการพิสูจน์ และเป็นการพิสูจน์ด้วยการกระทำเพราะนั้นพระพระราชดำรัสของพระองค์ท่านน่ะ มีค่ามหาศาล ขอให้เข้าใจให้ลึกซึ้งแล้วต้องทำให้ได้ ในในในด้านดนตรีแล้วผมถือว่าพระองค์นั้นทรงเป็นครู ดนตรีของผมผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในฐานะที่ผมเองนี่เป็นลูกศิษย์พระองค์ท่านนะ ก็ขอให้พระองค์ท่านนั้น มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง และมี จิตใจที่เบิกบานขอให้ทรงเบิกบานอยู่ตลอดเวลามีความสุขตลอดเวลา อยากเห็นพระองค์ท่านในวัย แปดสิบห้า พรรษานี่ ได้มีความสุขอยู่อย่างสงบอย่างแท้จริงนะครับ